สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมอีกครั้งครับ วันนี้อยู่ในแบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง ขอไข่ ในเรื่องพีระมิดกรวยและทรงกลมนั่นเอง สำหรับในข้อที่หนึ่งนะครับ โจทย์นั้นเขากำหนดว่าเขานั้นให้เราหาพื้นที่ผิวข้างครับของกรวยสังกะสีอันหนึ่งครับที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว สิบ เซนติเมตร แล้วก็มีความสูง สิบสอง เซนติเมตรนั่นเอง อันดับแรกครับสิ่งที่เราจะต้องมาวิเคราะห์กันก็คือ ในโจทย์นั้นเขากำหนดให้เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางของฐานมาตรงนี้เด็กๆทุกคนหรือนักเรียนทุกคนน่าจะพอทราบว่าเส้นผ่าศูนย์กลางนั้นยังไม่ใช่รัศมีที่เราจะนำมาคำนวณถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นรัศมีจะต้องเกิดจากการที่นำเอาเลขสิบตัวนี้ครับไปหารสอง ซึ่งก็จะได้ว่ารัศมีก็คือเลขห้านั่นเอง แล้วก็ความสูงตรงนี้แน่นอนว่าเป็นตัว h ของเรานั่นเอง แต่สิ่งที่เราต้องการนั้นนะครับคือการหาพื้นที่ผิวข้าง ดังนั้นอันดับแรกข้อนี้นั้นเราจะต้องไปวาดรูปและไปหาคำตอบพร้อมๆกัน ไปดูกันเลย อ่าออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีคิดของข้อนี้นั้นแน่นอนว่าเนื่องจากโจทย์ต้องการหาพื้นที่ผิวข้างของกรวยนะครับ ดังนั้นสูตรของเราครับอ่าอันนี้ยังมาอยู่นะครับ สูตรหายใจเข้าลึกๆครับ ก็จะได้เป็นสูตรการหาพื้นที่ผิวข้างครับ ซึ่งมีอยู่ว่า พาย อาร์ แอล นั่นเอง L ตัวนี้หมายความว่าสูงเอียงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราลองมาวาดรูปตัวนี้ครับที่เป็นลักษณะของกรวยสังกะสีรูปนี้ก็จะหน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับถ้าวาดไม่สวยยังไงก็ต้องขออภัยด้วย แต่ครูก็คิดว่า มันก็ไม่น่าจะขี้เหร่เท่าไหร่ <laughs> โอเคเนาะ ยังไงก็ลองดูนะครับ ข้อนี้นั้นเราจะพบว่า ห้า ของเราที่เป็นรัศมีนั้นนะครับ คุณครูก็นำมาวาดไว้บริเวณนี้ ส่วนความสูงที่เขากำหนดมานั้นจะเป็นความสูงจากปลายยอดนะครับ ถึงบริเวณฐานที่เราลากมาตรงนี้ ซึ่งก็จะคือเลข สิบสอง ระวังให้ดีว่า สิบสอง ตัวนี้นั้นคือสูงหรือความสูง h นะครับไม่ใช่ความสูง L หรือความสูงเอียงที่เราต้องการที่อยู่บริเวณนี้ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ครับถ้าเราพิจารณาดีๆตรงเส้นสีแดงๆที่ครูพิจารณาตรงนี้นะครับ จะพบว่าเราจะมองให้ตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งเราจะมีทฤษฎีบทของท่านปีทาโกรัสครับ ซึ่งเป็นนักคณิตศาสตร์ชาวอะไรครับ อ่านักคณิตศาสตร์ชาวโลกนั่นเอง โอเคนะครับ คิดไม่ออกก็โลกไว้ก่อนเนาะยังไงก็แล้วแต่ครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปหา L กันก่อน โดยใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสครับ อ่าออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาสูงเอียงก่อน โดยใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสครับ นี่ไงครับท่านพีทาโกรัสของเรา <laughs> เราก็จะได้ว่าครับ เราเนื่องจากเราพิจารณาที่สามเหลี่ยมรูปนี้ใช่ไหมครับ และ L นั้นเป็นด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉาก ซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นด้านที่ยาวที่สุด ดังนั้นทฤษฎีนี้นะครับ เราก็จะเอามาใช้ แล้วก็จะได้ว่า L ยกกำลังสองครับ จะมีค่าเท่ากับด้านประกอบมุมฉากนั่นก็คือ สิบสอง ยกกำลังสอง รวมกับ ห้า ยกกำลังสองนั่นเอง สิบสอง ยกกำลังสองได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครับ ห้า ยกกำลังสอง ได้ ยี่สิบห้า ใครตอบ ห้า กำลังสองได้ สิบ คุณครูจะตีเลยนะ โอเคนะครับ ดังนั้นเอาตรงนี้ครับนำมารวมกันครับสิริรวมแล้วก็จะได้เป็น L กำลังสองจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นั่นเองทำการหา L ครับโดยการถอดราก หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ก็จะมีค่าออกมาเป็น สิบสาม นั่นเอง สิบสาม คือตัว L ที่เราต้องการ ดังนั้นเราก็จะเอา L นะครับไปแทนในสูตรการหาพื้นที่ผิวข้างของกรวยครับพายเราแทนด้วย สามจุดหนึ่งสี่ ครับข้อนี้รัศมีหรือรัศมีของเราข้อนี้แทนด้วยตัว R แล้ว L ก็คือ สิบสาม นั่นเองทำการโซเดียมคอมกินตับกันอย่างเมามันครับบลึบบึบบับเป๊ะปะออกมาก็จะได้ออกมาเป็นคำตอบก็คือพื้นที่ผิวข้างของกรวยสังกะสีรูปนี้มีค่าเท่ากับประมาณ สองร้อยสี่จุดหนึ่ง ตารางเซนติเมตรนั่นเองโอเคนะครับ ต่อมาในข้อที่สองครับโจทย์เขาบอกว่าโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งครับจะทำกระโจมสำหรับให้นักเรียนนั้นเข้าไปวิ่งเล่นลงครับ <laughs> เข้าไปวิ่งเล่นในนั้นนะครับซึ่งกระโจมนี้นั้นมีความสูงตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรเนี่ยนะครับแล้วก็มีส่วนล่างของทรงกระบอกนั้นที่สูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรและมีหลังคาเป็นรูปกรวยครับฐานกระโจมนั้นมีรัศมียาวแปดสิบเซนติเมตรถ้าโรงเรียนต้องการเขียนลวดลายบนหลังคากระโจมครับถามว่าพื้นที่ที่สามารถเขียนลวดลายนั้นจะมีอยู่เท่าใดเพราะฉะนั้นข้อนี้นั้นถามหาที่เป็นลักษณะของการหาพื้นที่นั่นเองนะครับดังนั้นนะครับพื้นที่ตรงนี้ของเราก็จะหมายถึงพื้นที่ผิวข้างของกรวยนั่นเองโอเคไหมครับแต่เนื่องจากโจทย์นั้นมีการให้หรือกำหนดให้ความสูงอะไรมาต่างๆอาจจะทำให้เรานั้นมีความงงในเรื่องของการวาดภาพและคำนวณหาคำตอบครับเพราะฉะนั้นข้อนี้คุณครูก็เลยลองอธิบายโดยการใช้การวาดภาพให้พวกเราเห็นตามนี้เราไปดูกันเลย อ่านะครับอันดับแรกเรามาพิจารณากันก่อน โจทย์นั้นบอกว่ากระโจมนี้สูงหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรเพราะฉะนั้นคำว่ากระโจมในที่นี้ก็จะประกอบไปด้วยลักษณะของทรงที่เป็นกระโจมหมวกด้านบนใช่ไหมครับแล้วก็ตัวฐานที่เป็นทรงกระบอกที่อยู่บริเวณฐานตรงข้างล่างตรงนี้ ตรงนี้ทั้งหมดนั้นจะยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับในความหมายที่โจทย์นั้นบอกไว้จากนั้นส่วนล่างนะครับหรือท่อนล่างที่เราเป็นทรงกระบอกตรงนี้ครับ เราก็จะได้ว่าตรงนี้ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรเพราะฉะนั้นความสูงที่เราจะพิจารณาที่เป็นลักษณะของกรวยด้านบนก็คือความสูงของหลังคาตรงนี้ครับก็จะออกมาเป็นเอาหนึ่งร้อยห้าสิบตรงนี้ตั้งครับใช่ไหมครับแล้วก็ลบได้บริเวณลบด้วยบริเวณนี้ครับก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบคำตอบของเราก็คือส่วนสูงของ ตัวหมวกข้างบนตัวนี้นะครับที่เป็นตัวหลังคา ก็จะมีค่าเท่ากับสามสิบเซนติเมตรนั่นเอง ดังนั้นถ้าเราลองมาพิจารณาต่อครับเขาบอกว่าฐานของกระโจมตัวนี้นะครับมีรัศมียาวแปดสิบรัศมีก็คือตัว R เลยเพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยมาวาดรูปนะครับโดยการใช้แว่นขยายครับขยายพื้นที่ของหลังคาออกมาให้เห็นตรงนี้นะครับซึ่งจากตรงนี้นะครับเป็นความสูงสามสิบเซนติเมตรแล้วก็รัศมีตรงนี้ครับยาวแปดสิบนั่นเองนะครับแน่นอนว่าข้อนี้นั้นเป็นลักษณะของการหาพื้นที่ผิวข้างเราก็เลยจะต้องหาสูงเอียงนะครับโดยลักษณะของการมองรูปในลักษณะนี้ก็คล้ายๆกับการมองที่ข้อหนึ่งใช่ไหมครับเราก็จะหาตัว L ก่อนเพื่อใช้ในการคำนวณจากสูตรนั่นเองเดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับ อ่าออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราจะต้องหาสูงเอียงก่อนครับแน่นอนว่าสูตรก็คือเอา L ไปยกกำลังสองครับจะเท่ากับบริเวณด้านนี้นะครับที่เป็นด้านประกอบมุมฉากก็คือสามสิบยกกำลังสองรวมกับแปดสิบยกกำลังสองนั่นเองสามสิบยกกำลังสองมีค่าเท่ากับเก้าร้อยครับแปดสิบยกกำลังสองจะได้เป็น หกพันสี่ร้อย ทำการโซเดียมคอมรวมกันบึ๊บปึ๊บปั๊บออกมาเป็น เจ็ดพันสามร้อย ครับแล้วเราจะหาค่า L อย่างเดียวเราก็นำไปถอดรากนั่นเองรากที่สองของ เจ็ดพันสามร้อย ครับกดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วมีค่าประมาณ แปดสิบห้าจุดสี่สี่ นั่นเองเมื่อเราได้ L หรือสูงเอียงตัวนี้ครับออกมาเราก็มาแทนค่าในสูตรครับเนื่องจากการหาพื้นที่ผิวข้างนะครับของลวดลายตัวนี้ก็คือ พาย อาร์ แอล งั้นเราก็จะได้เป็น สามจุดหนึ่งสี่ ครับคูณด้วย R ก็คือรัศมีคือแปดสิบแล้วคูณด้วย L ก็คือ แปดสิบห้าจุดสี่สี่ ที่เราคำนวณไว้เมื่อตะกี้ทำการโซเดียมคอมครับออกมาสิริรวมแล้วนะครับก็จะออกมาเป็น สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสองจุดห้าสองแปด หน่วยก็เป็นตารางเซนติเมตรนั่นเองนะครับในส่วนนี้นะครับก็อยากจะให้เด็กๆทุกๆคนนะครับได้ลองไปพิจารณาและลองวิเคราะห์โจทย์ดูนะครับว่าในลักษณะของการหาพื้นที่สูตรของเรานั้นจะต้องใช้สูตรไหนนะครับเนื่องจากว่าแต่ละสูตรนั้นย่อมมีความสำคัญแล้วเด็กๆก็อาจจะต้องมีการบูรณาการและประยุกต์ใช้ให้เป็นด้วยยังไงคณิตสกิดต่อมโดยคุณครูแป๊บนะครับก็ฝากให้พวกเราได้ลองติดตามหากมีข้อสงสัยใดๆก็คอมเมนต์ที่บริเวณด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนและวันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวติดตามกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ